สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by ajarnpatt ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการดูดวงความรักนะคะของท่านที่เกิดในราศีธาตุลมค่ะ ชาวราศีธาตุลมได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนตุลและก็กุมจัดเป็นชาวราศีธาตุลมนั่นเองนะคะ พลังงานความรักเรื่องราวความรักของพวกคุณทั้ง 3 สถานะ จะเริ่มจากนะคะสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ พลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็น ครึ่งปีเข้าไปแล้วสำหรับปี 2566 นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเองนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ หากใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ ก็ขอให้แอดไลน์ ID ที่ทิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวค่ะ ก็จะเป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ แล้วก็ฝากลิงก์อื่นๆในแต่ละแพลตฟอร์มของอาจารย์แพทนะคะ ซึ่งแปะลิงก์ไว้ให้ทุกลิงก์เลยนะคะ สามารถเข้าไปติดตามไปเป็นเพื่อนกันได้ แล้วก็ไปเล่นผลงานอื่นๆของอาจารย์แพทนะคะ อาจจะเป็นผลงานพี่อากาศหรือ random หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคลิปสั้นคล้ายๆคลิปสั้นที่มีอยู่ใน YouTube นั่นแหละนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ค่ะนะคะ แล้วก็ยังมีเพจของการร้อยหินปรับดวงชะตา ชื่อว่าเพจ Angel Stone หินพิทักษ์ดวงนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและดูแบบว่าทำไมเราถึงจะต้องใส่หินที่มีลักษณะที่ตรงกับดวงและมันจะส่งเสริมได้อย่างไรนะคะ ลองไปหาคำตอบได้ในเพจ Angel Stone หินพิทักษ์ดวงของอาจารย์แพทนั่นเองนะคะ เอาละค่ะมาดูซิว่าเรื่องราวความรักของคุณชาวราศีธาตุลมนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สถานะของคนที่มีคู่ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ Seven of Swords ค่ะ Two of Cups Nine of Pentacles Knight of Wands และไพ่ The Star ถ้าถามว่าเป็นพลังงานที่ แย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ออกจะชาวราศีธาตุลมนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะมีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้น หรือทำอะไรที่แบบไม่เปิดเผยกับคนรักและคู่ครองก็เป็นได้นะคะ บางทีคุณอาจจะมีโลกส่วนตัวปลีกวิเวกนะคะ อาจจะอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับงานนะคะ บางทีคุณก็อาจจะ ไม่บอกเรื่องราวอะไรความรู้สึกภายในใจของคุณทั้งหมดให้กับคนรักและคู่ครองได้รับรู้ก็เป็นได้ ในด้านการเงินบ่งชี้ว่าการเงินของคุณค่อนข้างดีนะคะ บางทีก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย หรือเกี่ยวกับเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ของแต่งตัว เพื่อบำรุงบำเรอกิเลสของตนเองนะคะ แต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะ มีเกณฑ์ที่ได้รับผลเงินทองที่ค่อนข้างคล่องตัวเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ในเรื่องราวความรู้สึกของคุณกับคนรักก็ถือว่ายังอยู่ในแนวทางที่ดีอยู่นะคะ ยังเป็นความรู้สึกที่ยัง เห็นอกเห็นใจกันยังรักกันอยู่ แต่บางครั้งคุณก็อาจจะมีอะไรที่มันปกปิดคนรักคู่ครอง โดยที่อาจจะไม่อยากบอกเพื่อให้เขาไม่สบายใจอะไรประมาณนี้ น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่า ทีนี้เรามาดูซิว่าพลังงานของคนรักคู่ครอง ของชาวราศีธาตุลมเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ Four of Wands ค่ะ Seven of Pentacles ไพ่ The Sun Seven of Swords <laughs> และ Knight of Cups ต่างคนก็ต่างมีเรื่องที่ไม่บอกกันและกันนะคะ ฝั่งของคุณ คนรักของชาวราศีธาตุลม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่ก็อาจจะมีบางเรื่องบางราวที่เหมือนกับ เมื่อคุณปิดเขาก็ปิดบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่มีความก้าวหน้าในแง่ของการงานนะคะ เรื่องราวของครอบครัวก็มีความสุขมีความอบอุ่นใจนะคะ ก็ถือว่าพลังงานไม่ได้แย่นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในด้านของอาชีพหน้าที่การงานการเงินของเขา สิ่งที่เขาคาดหวังสิ่งที่รอคอย ก็มีโอกาสที่จะได้ตามที่เขาคาดหวังนั่นเองนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันมีความมั่นคงในด้านของการงานการเงินเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นบางทีทั้งตัวคุณชาวราศีธาตุลมและคนรักคู่ครองก็อยากจะมีโลกส่วนตัว ของตัวเองบ้าง บางทีก็อยากจะไปยุ่งวุ่นวายกับ เพื่อนฝูง หรือไม่ก็บางทีก็อาจจะไปยุ่งวุ่นวายกับครอบครัวดั้งเดิมอะไรประมาณนี้ มันก็มีโอกาสที่จะทำอะไรโดยที่ไม่บอกกล่าวกันและกัน ก็เป็นได้ค่ะนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ น่าหวาดหวั่นหรือเป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไรนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยซ้ำ แต่ว่าบางทีก็ไม่อยากพูดเพื่อให้ต่างฝ่ายต่างไม่สบายใจนะคะ มาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร Prince of Swords Five of Swords Ace of Wands Ten of Swords ระวังการกระทบกระทั่งกันนะระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันจากความรู้สึกที่เหมือนต่างฝ่ายต่างปิดหรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมบอกเรื่องราวอะไรทั้งหมดความลับอะไรบางอย่างถ้าปิดไว้บางทีมันอาจจะถูกเปิดเผยเมื่อหลังกลางเดือนไปแล้วนะคะแล้วมันจะทำให้ต่างฝ่ายต่างเสียความรู้สึกได้ง่ายเพราะฉะนั้นเรื่องราวในช่วงเดือนมิถุนายนมีแค่ประเด็นเดียวคือความลับที่ซุกซ่อนไว้อาจจะถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วมันจะกินแหนงแคงใจกันเพราะฉะนั้นถ้าไปมีความลับอะไรก็ต้องพยายาม ถ้าปิดให้ได้ก็ปิดให้มิดแต่ถ้าปิดไม่ได้บอกกันดีกว่าเพื่อที่จะได้ไม่เกิด การเสียความรู้สึกต่อกันในภายหลังนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรต่อ การรักษาเยียวยา ความสำเร็จ นะคะ ไพ่บ่งชี้ว่านะคะในด้านของหน้าที่การงานมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะจะมีทางลัดเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้อุปสรรคต่างๆมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเรียกได้ว่า มีคนหยิบยื่นช่องทางอะไรใหม่ๆมาให้นะคะแต่ในด้านของความรักหรือความลับถ้ามีอะไรปกปิดซ่อนเร้นกันระวังจะมีคนที่เขาเรียกว่า แอบไปรู้ไปเห็นแล้วอาจจะเอาไปพูดโดยที่คุณ ไม่ได้ ตั้งใจไม่ได้แบบอยากให้เป็นแบบนั้นนะคะคนอาจจะแอบจับตามองแล้วเอาไปบอกกล่าวหรือไปพูดจนทำให้ความลับเปิดเผยได้นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดว่า มันมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นในทางที่ไม่ดีนะคะก็ไม่สมควรที่จะทำนะคะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องปกปิดซ่อนเร้นในทางที่แบบว่าไม่อยากจะทำให้เขาไม่สบายใจหรือพูดไปแล้วกลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากันอะไรประมาณนี้นะคะแนะนำว่าให้ค่อยๆคุยกันดีกว่าให้ค่อยๆบอกกันอย่ามีความลับต่อกันครอบครัวถ้ามีความลับต่อกันแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าความลับมันปูดขึ้นมาหรือแตกขึ้นมาความไว้เนื้อเชื่อใจมันจะหายไปเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องแบบรู้สึกขัดอกขัดใจกับการ บ่นว่าของคนรักบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไม่โกหกซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่ปิดบังกันเนี่ย ความไว้เนื้อเชื่อใจหรือความระแวงมันจะไม่เกิดขึ้น มันจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะไพ่บ่งชี้มาว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่จะมีทางออก มีการแก้ไขที่ดี ให้ระวังสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งของตัวคุณเองและทั้งของตัวคนรักด้วย แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความลับที่ซุกซ่อนไว้อาจจะมีเกณฑ์ถูกเปิดเผยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงแล้ว ก็จะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดี ให้ความเข้าใจในครอบครัวถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นคุยกันให้เข้าใจแล้วจะได้ไม่มีปัญหาต่อกันจะดีกว่านะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนมีคู่ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุย ชาวราศีธาตุลมกันแล้วนะคะ พลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มาดูกันนะคะ Five of Pentacles ค่ะ High Priestess ไพ่ The Tower Four of Cups โอ้โห จะบอกว่าไพ่ติดลบหมดเลยทุกๆใบ แสดงว่าชาวราศีธาตุลมในสถานะนี้น่าจะเจอเรื่องอะไรที่มันแบบจุกอก จุกใจ เจ็บปวด ขาดแคลน มีความรู้สึกเศร้า เสียใจ หงุดหงิด อารมณ์พลุ่งพล่านไปหมดเลย อะไรประมาณนี้ หรืออาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีอารมณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง ควบคุมไม่ได้ มีความรู้สึกที่มันคลุมเครือ มีความรู้สึกที่มันไม่ได้ดั่งใจ ทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาจากพลังงานหน้าไพ่ ทำให้อาจารย์แพทย์มีความรู้สึกว่าคุณชาวราศีธาตุลมในสถานะนี้กำลังตกที่นั่งลำบากกับความรู้สึกอย่างมากเลยทีเดียว นะคะ มาดูซิว่าพลังงานของอีกฝั่งหนึ่งเป็นเช่นไรในเมื่อว่าพลังงานของคุณเป็นลักษณะแบบนี้ พลังงานของอีกฝั่งนะคะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ เขาเป็นเช่นไร ดูเหมือนไพ่คุณจะเดี้ยงหมดเลย <laughs> The Lover ค่ะ King of Coins Ten of Coins Seven of Wands และ Two of Cups โอ้ มันเหมือนเป็นพลังงานที่เขาเจอสิ่งใหม่ เจอของใหม่ อะไรประมาณนี้ เนี่ยรักซ้อนนะคะ ความรักซ้ำซ้อน แล้วเขาก็อึดอัดกับตัวเองนะคะ จริงๆมันซ้อนเนี่ยมันน่าจะซ้อน2ซ้อน3เลยก็ว่าได้ ตัวเขาเองน่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วพอเขามาคบมาคุยกับคุณไปได้สักระยะหนึ่งนึกว่ามันจะไปได้ดี แต่ในพีเรียดนี้มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับตัวเขาเอง ดึงดูดเอาความรักซ้ำซ้อนเข้ามาอีก แล้วมันเป็นซ้อนซ้อน2ซ้อน3อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็พยายามที่จะกำลังจะแก้ไขแต่มันเหมือนยังแก้ปมไม่ได้แล้วบางทีคุณชาวราศีเมถุนก็น่าจะไม่ใช่ ชาวราศีธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะคะไม่ใช่แค่ราศีใดราศีหนึ่ง อาจจะบังเอิญไปค้นเจอหรือไปรู้เรื่องราวความลับอะไรบางอย่างโดยไม่ได้ตั้งใจมันทำให้คุณ รู้สึก เสียความรู้สึกอย่างมากนะคะบางทีก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งนะคะแต่เขาจะตีลูกนิ่ง เขาจะตีลูกเฉยจะทำเป็นเหมือนไม่ทองไม่รู้ร้อนอะไรประมาณนี้นะคะทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่ดึงเอาปัญหาเนี้ยเข้ามาแล้วพออีกฝ่ายหนึ่งรับรู้ปุ๊บเนี่ยทางชาวราศีธาตุลมอาจจะ รู้สึกหงุดหงิดจน ไม่อยากจะทนกับความสัมพันธ์ที่ มันยังไม่ชัดเจนแล้วมันก็มีอะไรเข้ามา แทรกแซงด้วยนะคะอ่ะดู แนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะยังไง จะไปต่อได้ไหม King of Wands Knight of Cups Chariot Seven of Cups Four of Wands ในความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่ออยู่นะเพราะตัวเขาเองก็ยังไม่อยากจะตัดขาดใครยังไม่อยากจะทิ้งล้างห่างไปจากความสัมพันธ์นี้แต่คุณชาวราศีธาตุลมเหมือนจะเจอบทเรียนละ นะคะบทเรียนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บป่วยละเจ็บปวดไม่ให้เจ็บป่วยนะคะ ทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์นี้นะชาวราศีธาตุลมอาจจะ เก็บไว้เป็นบทเรียนแล้วก็พยายามเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาด้วยเหมือนกับประชดอ่ะเหมือนคุณมีได้ฉันก็มีได้ฉันก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตฉันได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะมันมีความห่างไกลเข้ามานะในความสัมพันธ์นี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่กันคนละที่นะคะแล้วก็มีความไม่สม่ำเสมอในด้านของการสื่อสารหรือการพูดคุยแต่ก็ยังไปต่ออยู่นะยังไม่ได้ทิ้งล้างห่างไปนะเดี๋ยวคนของคุณก็อาจจะพยายามเคลียร์ตัวเองหรือว่าเคลียร์พลังงานที่มันแทรกแซงแล้วก็พยายามที่จะดึงเชงคุณไว้แล้วก็จะไปต่อความสัมพันธ์นี้เพราะดูแล้วแนวโน้มแล้วเนี่ยเขาก็ยังอาลัยอาวรณ์หรือยังมีใจให้กับคุณชาวราศีธาตุลมอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ มาดูว่าไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรอีก ไพ่หมายเลข34ค่ะ ไพ่หมายเลข68หมายเลข56 หมายเลข 3 และหมายเลข 4 ค่ะ ไพ่ Oracle ยังบ่งชี้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหา แล้วก็พยายามที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กัน แล้วก็จะมองข้ามผ่านปัญหา แต่มันก็ข้ามไปไม่ได้ เพราะดูแนวโน้มแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ ใครคนหนึ่งต้องเหนื่อย ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็หาทางออก ให้กับตัวเองไม่ได้นะคะ บางครั้ง ชาวราศีธาตุลมก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนดูแหละว่าคุณ ถ้าเกิดว่าเจอเรื่องราวอะไรที่มันกระแทกใจทำให้ความรู้สึกคุณบอบช้ำเนี่ย คุณจะทนอยู่ตรงนี้ได้นานหรือเปล่า เพราะว่าคนคนนี้เขาก็อาจจะยังอยากที่จะดึงคุณไว้อยู่ในความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจน หรือยังไม่ได้ ตอบสนองความรู้สึกของคุณได้อย่างเต็มที่ ก็เลยต้องให้ชาวราศีธาตุลมหันกลับมา คิดให้หนักว่าจะยังไปต่อดี หรือว่าควรจะหยุดแค่นี้แล้วเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามา เพราะว่ายังอยู่ในสถานะของคนคบคนคุยยังไม่ได้เปลี่ยนสถานะ ซึ่งแนวโน้มมันก็อาจจะยังเปลี่ยนไม่ได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นลักษณะของการประชดประชันกัน หรือการที่เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งมันก็อาจจะยังไม่ได้ เคลียร์ปัญหาอย่างตรงจุดเสียทีเดียวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ก็อาจจะยัง มีความรู้สึกสับสน มีความรู้สึกที่ ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ แล้วเขาก็จะพยายามยื้อหลังจากที่คุณหายเงียบไปหรืออะไรต่างๆ เขาก็จะพยายามหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ และพอคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณก็จะเหนื่อยต่อไป แล้วก็เหมือนกับการขุดหลุมฝังตัวเอง เป็นแบบเนี้ยวนเวียนเป็นอย่างเงี้ยกับปัญหาแบบเนี้ยไม่รู้จบสิ้นนั่นเองนะคะ ก็เก็บไปคิดแล้วกันว่าควรจะหยุดหรือควรจะไปต่อดีสำหรับพลังงานนี้นะคะ โอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ คนโสดชาวราศีธาตุลมพลังงานของคุณเป็นเช่นไร Two of Wands ค่ะ Four of Wands Queen of Pentacles Five of Wands และ Judgment มันเป็นพลังงานของคนที่ รอคอยนะคะ มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง ความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความอบอุ่น มีความสุขทางอารมณ์ได้นะคะ แต่ดูเหมือนบางครั้งคุณก็รู้สึก ขัดแย้งกับตัวเองเหมือนกันนะ บางทีมีความรู้สึกว่าอยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงจัง แต่พอมีคนเข้ามาคุณก็อาจจะเหมือนกับ ต่อต้าน หรืออาจจะ ทำอะไรที่มันขัดแย้งกับความรู้สึกภายในของคุณ อาจจะเนื่องด้วยชาวราศีธาตุลมบางคนที่ยังมีความรักเก่าๆที่ยังคงฝังใจอยู่ มันก็เลยทำให้คุณเปิดรับคนอื่น แต่ก็เหมือนกับรอคนเก่าในใจไปด้วย รอว่า ความสัมพันธ์ของคนที่จากไปแล้วอ่ะ มันจะมีเกณฑ์ที่จะย้อนกลับคืนมาหรือไม่ เพราะว่าคุณก็ยังคงยึดติดในความสัมพันธ์นั้นอยู่อย่างที่ไม่ปล่อยวาง นะคะ ทั้งๆที่บางทีคุณก็เปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆเข้ามาเหมือนกัน แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ คุยกันไปคุยกันมาสักระยะหนึ่งคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเขามีข้อตำหนิติเตียนหลายๆเรื่อง จนบางทีคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ปิดกั้นตัวเองไปเลย ประมาณนั้นนะคะ เพื่อจริงๆแล้วอ่ะที่คุณปิดกั้นตัวเองเพราะว่าใจคุณน่าจะ มีใครคนเก่าอยู่ในใจ แล้วก็พยายาม move on อ่ะรอเขาไปด้วย ก็พยายามจะ move on แต่ก็ยังรอเขาไปด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ อารมณ์ของคุณค่อนข้างจะมีความสับสน มีความขัดแย้งในตัวเองอย่างมากในพีเรียดนี้ มาดูว่าจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ Chariot The Lover ค่ะ Two of Swords Queen of Coins Hangman ค่ะ มันน่าจะมีคนที่เขาเรียกว่า แอบพึงพอใจแอบชอบนะ แต่เขาจะไม่ค่อยกล้าแสดงออก คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อาจจะอยู่ไกลก็เป็นได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนคุยคอยติดต่อคอยสื่อสารไม่ห่างหาย แต่การพูดคุยของเขาเป็นในเชิงของการเป็นกัลยาณมิตรที่ดี มีไมตรีจิตที่ดี เพราะตัวเขาเองอาจจะไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรไปมากกว่านี้ ด้วยความที่เหมือนกับว่าเขาก็มองดูแล้วคุณน่าจะมีอะไรอยู่ในใจ หรือมีคนที่อยู่ภายในใจที่คุณยังลืมไม่ได้ ลืมไม่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในพีเรียดนี้เขาก็เข้ามาแค่เหมือนถามไถ่ เหมือนเข้ามาเพื่อ เขาเรียกว่าชวนคุยอย่างคนที่มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่ไม่กล้าลงลึกไปในรายละเอียดมากไปกว่านี้ เพราะกลัวจะสูญเสียความเป็นเพื่อน สูญเสียความเป็นกัลยาณมิตรนะคะ คนคนนี้ก็เลยเป็นลักษณะของการ กล้ากลัวๆนะคะ บางทีอยากคุยนะ แต่ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรที่มันลึกซึ้งก็เลยถามเป็นคุยเรื่องธรรมดาไปอะไรประมาณนี้นะคะ คุยสัพเพเหระคุยธรรมดาไป ซึ่งมันไม่ได้อินเข้าไปในเรื่องของความรัก มันก็เลยเข้าไปในใจของคุณชาวราศีธาตุลมไม่ได้นั่นเอง แต่ถามว่าเขามีความรู้สึกดีๆไหม เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณชัวร์ๆอยู่แล้ว แต่มันอยู่ภายในใจ มันไม่กล้าที่จะแสดงออกไปมากกว่านี้นั่นเองนะคะ อ่ะดูซิแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร Three of Cups ค่ะ Five of Cups The Tower Emperor และ King of Swords ในความสัมพันธ์นี้นะคะก็คงคบไว้เป็นแค่คนรู้จักคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันมากกว่านะคะ อาจจะมีเจอกันบ้างนะคะ มีการทานข้าวกัน มีการรวมกลุ่มกัน แต่ก็เป็นลักษณะของการเจอหรือการมีกิจกรรมร่วมกันในระยะสั้นๆ แล้วหลังจากนั้นก็จะห่างหายกันออกไป คุณก็จะพยายามตัดนะ คุณก็จะพยายามที่จะไม่ให้ คนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณในช่วงนี้ เข้าใกล้คุณไปมากกว่านี้นะคุณชาวธาตุลมนะคะ เพราะคุณค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวของตัวเองสูงเลยทีเดียวนะคะ เพราะนั้นคุณก็จะคบคนคนนี้คนคนนี้ที่เข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยคบกันอย่างเป็นกัลยาณมิตรนะคะ คบกันอย่างการที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องซึ่งกันและกัน แต่จะไม่มีอะไรพิเศษไปมากกว่านั้น เพราะว่ามันยังมีคนในใจที่ยังไม่ถูกลบลืมไปนะคะสำหรับชาวราศีมิถุน มิถุนตุลกุมก็คือชาวราศีธาตุลม ยังมีใครคนหนึ่งที่ อยู่ในใจแบบลึกๆที่คุณยังลืมไม่ได้ ไม่ว่าใครจะพยายามเข้ามาคุณก็จะ ถ้าไม่มี power มากพอหรือไม่มีพลังมากพอที่จะลบความทรงจำลบความสุขที่คุณเคยมีกับคนเก่าๆได้ คุณก็จะไม่เปิดรับใครเข้ามา เนี่ยไงมันเป็นเรื่องราวฝังใจคุณ เป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถบอกกล่าวกับใครได้จริงๆด้วย นะคะ มันเป็นความรักที่ เหมือนกับ <coughs> จบไปแล้วเป็นความรักที่ยังฝังอกฝังใจคุณอยู่นะคะเป็นความรู้สึกที่ คนอื่นก็ไม่สามารถเข้ามาทดแทนได้นะคะคนอื่นเข้ามาก็เพียงแค่ทำให้คุณรู้สึกดีได้หายเหงาได้แต่มันไม่ได้ชดเชยความรู้สึกลึกๆภายในใจของคุณ นะคะ มันเหมือนกับว่า พลังงานเก่าๆยังคงฝังติดยังคงยึดแน่นอยู่ในใจไม่ว่าใครคนไหนจะทำดีแค่ไหนหรือจะพยายามเข้ามาแทนที่ยังไงมันก็ยังไม่สามารถ ดึงใจคุณออกมาจากจุดเดิมที่เคยเจอ ได้นั่นเองนะคะคุณก็ยังคงปิดกั้นตัวเองอยู่นะคุณก็จะคบเขาอย่างเพื่อนหรือคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันแค่นั้นเองจะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแล้วสุดท้ายมันก็อาจจะตัดขาดจากกันไปนะคะเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สรุปได้ว่านะคะชาวราศีธาตุลมมีคนแอบปลื้มแอบชอบคุณแต่เขาก็จะไม่กล้าที่จะแสดงออกไปมากกว่าการ เป็น เพื่อนเป็นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะอาจจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องก็ได้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าชาวราศีธาตุลมน่าจะมีเรื่องความรักครั้งเก่าที่ยังฝังตรึงอยู่ในใจที่ยังลืมไม่ลง เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นได้แค่ที่ปรึกษาของคุณเท่านั้นเองแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะค่อยๆห่างเหินแล้วก็หายกันไปในที่สุดนะคะ ดังนั้นความรักก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่สำหรับชาวราศีธาตุลมในสถานะคนโสดก็อาจจะต้องร้องเพลงรอแล้วก็โสดต่อไปก่อนรอดูว่าจะมีพลังงานอะไรที่มันจะดึงดูดใจคุณได้มากกว่านี้ผ่านเข้ามาแล้ววันนั้น ajarnpatt จะมาเคลียร์ให้นั่นเองนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ajarnpatt จะนำมาลงให้นะคะสำหรับวันนี้ajarnpattต้องขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย